มงคลที่หก อัตตสัมมาปณิธิจะ ความตั้งตนไว้ชอบ การตั้งตนไว้ดีสีสวัสดิ์ กล่าวให้ชัดเป็นคนไม่ทุศีล หมดตระหนี่บริจาคเป็นอาจิน ไม่สูญสิ้นศรัทธาพามงคล ความตั้งตนไว้ชอบ เป็นปัจจัยที่จะก่อให้เกิดมงคลความเจริญที่สำคัญอีกประการหนึ่ง คำว่าตน หมายถึงอัตภาพทั้งสิ้น พร้อมทั้งจิตอันเป็นผู้บังคับการ อัตภาพมีหน้าที่เป็นผู้รับอารมณ์ทางประสาททั้งห้าแล้วส่งความรู้สึกเข้าไปถึงจิต ส่วนจิต มีหน้าที่เป็นผู้นึกคิดในอารมณ์นั้นๆแล้ววินิจฉัยว่านั่นเป็นสุขนั่นเป็นทุกข์แล้วนำอัตภาพให้รู้สึกตามด้วยนี้ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่ง จิตได้อาศัยเจตสิกคืออารมณ์อันปรุงจิต นำให้น้อมนึกคิดไปในอารมณ์ต่างๆและบงการให้อวัยวะนั้นๆทำกิริยาวาจาต่างๆไปตามความประสงค์ของตน อัตภาพเป็นประดุจหุ่น จิตเป็นประดุจคนเชิดชักสายใยให้กระดิกไปอย่างนั้น จิตจึงเป็นสิ่งสำคัญ ความตั้งตน ก็คือความตั้งจิต ถ้าจิตดี บริบูรณ์ด้วยคุณธรรม จะทำหรือจะพูด ก็ล้วนเป็นสุจริต นำบุคคลให้ประสบสุข ถ้าจิตร้าย เพราะปล่อยให้กิเลสเข้าครอบงำ จะทำจะพูดก็เป็นทุจริต นำให้ถึงทุกข์ ฉะนั้น บุคคลผู้ปรารถนาความสุขความเจริญให้บังเกิดแก่ตน จึงควรตั้งตน คือ ตั้งจิตไว้ในทางที่ชอบ ทำอย่างไร จึงจะชื่อว่าตั้งตนไว้ชอบ พึงพิจารณาดูตนของตนเอง เมื่อเห็นว่าคุณธรรมอันใดยังบกพร่อง ก็พึงอบรม ให้มีบริบูรณ์ขึ้น เมื่อเห็นว่าบาปธรรมอันใดยังมีอยู่ ก็พึงละให้หมดไป ดังนี้ ได้ชื่อว่าตั้งตนไว้ชอบประการหนึ่ง และอีกประการหนึ่ง ประพฤติตน ให้สมแก่ภูมิชั้นของตน ซึ่งเรียกว่า อัตตัญญุตา ความเป็นผู้รู้จักตน ว่าเราโดยชาติสกุลยศศักดิ์สมบัติบริวารความรู้และคุณธรรมเพียงเท่านี้เท่านี้แล้วประพฤติตนให้สมควรแก่ที่เป็นอยู่อย่างไร ดังนี้ชื่อว่าตั้งตนไว้ชอบ สรุปได้ก็คือพึงอบรมคุณธรรม ให้มีบริบูรณ์ในตน และรู้จักประมาณตนในทุกที่ทุกสถาน ไม่มีมานะอหังการ เพราะเหตุชาติสกุลยศศักดิ์สมบัติบริวารความรู้และคุณธรรมอันมีอยู่ในตน บุคคลผู้ตั้งตนไว้ชอบ แม้แต่เดิม จะมีพื้นเพอันด้อยมาก่อน ก็สามารถที่จะยกขึ้นสู่ฐานะอันสูงได้ เมื่อตนยังไม่มีศีล ก็ให้ตั้งตนอยู่ในศีล เมื่อตน ยังไม่มีศรัทธา ก็ให้ตั้งตนอยู่ในศรัทธา เมื่อตน ยังมีความตระหนี่ ก็ตั้งตนอยู่ในการบริจาค ด้วยเหตุแห่งการตั้งตนไว้ชอบดังกล่าว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงตรัสแสดงไว้ในมงคลสูตรอีกประการหนึ่ง ฉะนั้น บุคคลผู้ปรารถนาความเป็นมงคลให้เกิดขึ้นแก่ตน พึงควรปฏิบัติตามนัยยะนี้เป็นลำดับไป สิ่งเดียวกันนั่นแหละดีสำหรับคนหนึ่ง แต่เสียสำหรับอีกคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น สิ่งใดๆไม่ใช่ว่าจะดีไปทั้งหมด และก็ไม่ใช่จะเสียไปทั้งหมด